สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็มาเปิดแบ่งปันพระเครื่อง กันอีกเช่นเคยนะครับส่วน คลิปในวันนี้นะครับอาจจะดูแปลกตาไปนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ พระเครื่องหลวงปู่แพ้วค่อนข้างหายากเลยทีเดียวนะครับในบางรุ่นนะ นะครับพอดีว่าช่วงนี้ผมก็ ว่างนะครับแล้วก็ได้ เอาพระนะครับที่ผมเคยเก็บสะสมไว้นะครับ ก็เอามาแบ่งปัน กับพี่ๆนะครับ มีรุ่นอะไรบ้างนะครับในวันนี้ก็มาชมกันที่องค์แรกนะครับองค์แรกก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จของ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับมาพร้อมกล่องนะครับมีกล่องเดิม รุ่นนี้จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2558 นะครับ ออกวัดแจ้งนอกนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่ ท่านหลวงพ่อนะครับท่านหลวงพ่อนะ เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับด้านหลัง เป็นรูปเหมือน หลวงพ่อคูณนะครับอยู่ในท่านั่งสมาธิ ด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ผมเปิดแบ่งปันนะครับ ราคา300 บาทรวมส่งนะครับมีองค์เดียวนะครับ300รวมส่งนะครับ แล้วก็มาชมที่รุ่นต่อไปนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะ รุ่นนี้เป็นเหรียญอาร์ม ออกวัดบ้านคลองนะครับจังหวัดชลบุรี เมื่อปีพ.ศ. 2554 นะครับ หลวงพ่อคูณเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเหรียญอาร์ม ด้านล่างเขียนว่าที่ระลึกผูกพัทธสีมานะครับวัดบ้านคลอง เป็นเนื้อทองแดงนะครับเจาะห่วง มีมาแบ่ง ให้3เหรียญนะครับ เหรียญละ150บาทนะครับรวมส่งนะ150รวมส่งนะครับถือว่า เป็นราคาแบ่งปันนะครับ เหรียญแท้นะครับเหรียญแท้นะประกันแท้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญ ขออภัยนะครับเป็น พระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จนะ องค์นี้ออกวัดต้นลำไยนะครับ ผม ปีการจัดสร้างอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับรุ่นสมปรารถนา มีเกจินะครับปลุกเสกมีหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง หลวงพ่อเปิ่นวัด บางพระนะครับปลุกเสกนะวัดต้นลำไยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ พระองค์นี้นะครับออกเมื่อปี 2530 เท่าไหร่อันนี้ผมไม่มั่นใจต้องขออภัยด้วยนะครับ จำตัวเลขได้ไม่แม่นนะครับแต่ออกเมื่อปี 3 กว่านะครับเป็นพระสมเด็จนะ อันนี้ผมก็เก็บไว้นานแล้วนะครับก็ บังเอิญว่ารื้อบ้านแล้วก็เจอมานะครับก็เลยเอามาแบ่งปันกันนะครับเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ผม เปิดราคาไว้ที่องค์ละ250 บาทนะครับรวมส่งนะ เป็นพระแท้นะครับพระแท้แน่นอนนะครับ 100% นะ หลวงพ่อคูณหลวงปู่หลิวหลวงพ่อเปิ่นนะครับก็ น่าบูชานะครับถือว่าราคา250 บาทเอาไปขึ้นคอ ได้เลยนะครับเอาไปเลี่ยมขึ้นคอได้เลย นี่ครับเป็นปั๊ม ของทางวัดนะครับชัดเจนนะ ถือว่าเป็นพระเก่านะครับ ข้อมูลก็อาจจะไม่แม่นนะครับองค์นี้จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า ข้อมูลเป็นยังไงบ้างนะ ก็250นะครับรวมส่ง มีไม่เยอะนะครับมี4องค์นะครับด้วยกัน อ่ะรุ่นต่อไป นะครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะครับพระปิดตาจัมโบ้หลวงพ่อคูณเช่นเดียวกันนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะ อ่ะสวยมากนะครับองค์นี้ ด้านข้างเป็นลายกระหนกนะครับสองข้างฝังตะกรุด2ดอกนะครับ ด้านใต้นะ นี่มาพร้อมกล่องนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธรุ่น คูณเงินคูณทองนะครับ รุ่นนี้ออกวัดบ้านไร่เลยนะครับ อำเภอด่านขุนทดจังหวัด นครราชสีมา วันที่ 15 สิงหาคม พศ 2556 นะครับ แท้ทันนะครับแท้ทันหลวงพ่อปลุกเสกแน่นอนนะครับรุ่นนี้ ด้านหลังนะที่ผมได้มาก็ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเก็บไว้นะยังไม่ได้แกะมีคาถานะครับ มีใบปลิวนะครับแปะมา ประมาณนี้นะครับชมกันที่องค์พระนะ ตรงกลางฝังพลอยนะครับเม็ดสีแดงสวยงามนะครับองค์จริงสวยมากครับ ลายกระหนกสองข้าง ด้านล่างฝังตะกรุดนะครับ แล้วก็มีอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเม็ดตะกั่วหรือว่ายังไงนะขออภัยด้วยนะครับ ข้อมูลผมก็ หลงหลงลืมลืมนะครับ พอดีว่าไม่ได้หยิบมาส่องดูเลยนะครับเก็บลืมเลยนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นแมงมุมนะ เป็นแมงมุมนะครับ แล้วก็มีจีวรนะครับ ชักเงินชักทองนะ ประมาณนี้นะครับแมงมุม สวยงามนะครับมี2องค์นะครับ เอาไปในราคาแบ่งปันเช่นเดียวกันนะครับ250 บาท รวมส่งนะครับ องค์ละ250รวมส่งนะครับ สำหรับ ในวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดผมก็ ขออภัยพี่ๆทุกท่านนะครับมาณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ